เรื่องที่สองเนี่ยผมอยากจะกราบเรียนว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องเลื่อนการเลือกตั้งของกตกกตเนี่ยไว้พิจารณาในความเห็นของผมนี่ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ คือไปเปิดดูรัฐธรรมนูญมาตราสองหนึ่งสี่นะครับได้บัญญัติไว้ดังนี้นะครับกรณีที่มีความขัดแย้ง เกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ระหว่างรัฐสภาคณะรัฐมนตรีหรือองค์กรตามรัฐธรรมนูญที่ไม่ใช่ศาลตั้งแต่สององค์กรขึ้นไป ให้ประธานรัฐสภานายกรัฐมนตรีหรือองค์กรนั้นเสนอเรื่องพร้อมความเห็นต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยพิจารณาวินิจฉัย ดังนั้นเนี่ยการดำเนินการตามมาตรานี้แปลว่าต้องมีความขัดแย้งเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ระหว่างกกตกับรัฐบาล ทีนี้เมื่อไปพลิกดูรัฐธรรมนูญนะครับในเรื่องอำนาจหน้าที่ของกกต และอำนาจหน้าที่ของรัฐบาลรักษาการเนี่ยนะครับในเรื่องการเลือกตั้งก็จะปรากฏดังนี้นะฮะ เกี่ยวกับกกตเนี่ยก็จะปรากฏในมาตราสองสามห้า คือคณะกรรมการเลือกตั้งเป็นผู้ควบคุมและดำเนินการจัด หรือจัดให้มีการเลือกตั้งหรือสรรหาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภาสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นและแต่กรณีรวมถึงการออกเสียงลงประชามติให้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม ดังนั้นในรัฐธรรมนูญมาตรานี้ไม่ได้ให้อำนาจหน้าที่ในการกำหนดวันเลือกตั้งนะฮะ ให้เป็นผู้ควบคุมและดำเนินการจัด หรือจัดให้มีการเลือกตั้งเท่านั้นเอง ทีนี้ในส่วนของรัฐบาลเนี่ยกำหนดไว้ในมาตราหนึ่งร้อยแปดนะฮะ เขียนอย่างนี้นะครับพระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจที่จะยุบสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใหม่ การยุบสภาผู้แทนราษฎรให้กระทำโดยพระราชกฤษฎีกาซึ่งต้องกำหนดวันเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใหม่เป็นการเลือกตั้งทั่วไปภายในระยะเวลาไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า วันแต่ไม่เกิน หกสิบ วัน นับแต่วันยุบสภาผู้แทนราษฎร และวันเลือกตั้งต้องกำหนดเป็นวันเดียวทั่วราชอาณาจักร การยุบสภาผู้แทนราษฎรจะกระทำได้เพียงครั้งเดียวในเหตุการณ์เดียว นั่นก็คือรัฐธรรมนูญเนี่ยกำหนดว่าในพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรนั้นต้องกำหนดวันเลือกตั้งทั่วไป ภายใน สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันหลังยุบสภาผู้แทนราษฎรแล้ว ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยฮะก็มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีพระราชกฤษฎีกายุบสภาและกำหนด เลือกตั้งในวันที่สองนะฮะและการยุบสภาผู้แทนราษฎรทำได้ครั้งเดียวในเหตุการณ์เดียวก็คือพระราชกฤษฎีกาในกรณีนี้มีเพียงฉบับเดียว ดังนั้นรัฐบาลจึงไม่มีอำนาจหน้าที่ในการที่จะเลือกเลื่อนการเลือกตั้งในวันที่สอง กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดตามที่รัฐธรรมนูญบังคับไว้ ดังนั้นจึงไม่ใช่หน้าที่อำนาจหน้าที่ของทั้งกกตและรัฐบาล การรับเรื่องเลื่อนการเลือกตั้งที่เสนอโดยกกตไว้พิจารณาโดยศาลรัฐธรรมนูญจึงเป็นการรับเรื่องที่ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ นี่ความเห็นส่วนตัวผมนะครับ ในครั้งที่ศาลอาญาได้มีคำสั่งอนุมัติหมายจับนายสุเทพเทือกสุบรรณในข้อหาเป็นกบฏตามมาตราหนึ่งหนึ่งสาม ต่อมามีคนไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญนะฮะและศาลรัฐธรรมนูญก็ได้วินิจฉัยว่าการเคลื่อนไหวของนายสุเทพเป็นไปตามมาตราหกสิบสามของรัฐธรรมนูญ ก็มีคนไปอุทธรณ์เพื่อให้ยกเลิกคำสั่ง หมายจับนะครับ ศาลอุทธรณ์ท่านได้ปฏิเสธนะครับ แล้วก็ท่านได้ในรายละเอียดท่านได้ปฏิเสธคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญด้วยในเรื่องเดียวกันโดยท่านยืนยันว่าหมายจับข้อหากบฏของสุเทพเทือกสุบรรณเป็นเช่นเดิม ก็คือศาลอุทธรณ์ได้ประกาศหลักทางกฎหมายในเรื่องความเด็ดขาดและความผูกพันของ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญตามมาตราสองหนึ่งหกไว้เป็นบรรทัดฐานว่า ถ้าการวินิจฉัยในเรื่องข้อเท็จจริงไม่ได้เป็นไปตามความจริงหรือการตีความข้อกฎหมายไม่ได้ถูกต้องหรือไม่ได้เป็นไปตามเจตนารมณ์ที่แท้จริงของกฎหมายนั้นคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่เด็ดขาดและไม่ผูกพรไม่ผูกพัน ทุกองค์กรนะครับ ดังนั้นการรับเรื่อง เลื่อนการเลือกตั้งของศาลรัฐธรรมนูญในครั้งนี้นะ ไม่ได้เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ ย่อมส่งผลให้การรับเรื่องไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ และนำไปสู่ความไม่เด็ดขาดไม่ผูกพันของคำวินิจฉัยที่จะตามมาในวันนี้นะครับอันนี้คือเนื่องจากศาลอาญาศาลอุทธรณ์ท่านได้วางหลักกฎหมายไว้แล้วนะครับดังนั้นในส่วนตัวผมเอง ไม่ว่าผลการวินิจฉัยในวันนี้จะเป็นเช่นไรการวินิจฉัยดังกล่าวนี้ย่อมถือว่าเป็นโมฆะแต่ต้นเนื่องจากการรับเรื่องไว้พิจารณาไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญนะครับ ก็ขออนุญาตที่จะแสดงความคิดเห็นในสองเรื่อง